สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะพบกันเป็นประจำกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ฮะปกติเราจะทำเนื้อหาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชันและอุปกรณ์เสริมครับแต่วันนี้ฮะผมมาที่ร้านกาแฟชื่อว่าเป็นตาฮักที่แม่สายเชียงรายฮะผมก็ได้เจออุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ครั้งหนึ่งก็เคยเห็นมานานมากแล้วครับที่ตลาดไนท์บาซ่าฮะแต่ว่าที่ร้านนี้ครับผมเขาเอาเจ้าตัวนี้มาครับหลายๆคนเห็นป๊บอาจจะร้องอ๋อแต่บางคนอาจจะเอ๊ะมันคืออะไรวะพี่เท็ดดี้เอาอะไรมาว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมเขาเรียกว่างูฮะคุณผู้ชมครับสามารถจะทำได้นะฮะโดยภูมิปัญญาโบราณภูมิปัญญาชาวบ้านของไทยเราครับทำเจ้าตัวนี้โดยสานด้วยไม้ไผ่มาก่อนแล้วก็มาดัดแปลงตอนนี้ใช้เป็นพลาสติกตรงนี้ครับคุณผู้ชมฮะเจ้าตัวนี้มีหน้าที่ทำอะไรฮะคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมที่ทำงานออฟฟิศต่างๆครับผมที่เป็นน้องๆนักเรียนนักศึกษาอะไรก็ตามที่ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยหรือนั่งทำงานใช้เมาส์อะไรบ่อยนะอาจจะเกิดอาการที่เขาเรียกว่านิ้วล็อคเกิดขึ้นครับผม บางคนก็ล็อกในลักษณะนี้ฮะบางคนก็ล็อกในลักษณะนี้ครับบางคนก็ล็อกในลักษณะนี้ครับสังเกตได้เวลาถ่ายรูปนะฮะเอาละทีนี้เอาไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเคทีนี้ฮะถ้าหากว่าเรามีอาการนิ้วล็อกหรือเกิดอาการปวดบ่อยๆฮะไอ้เจ้าตัวนี้ช่วยได้ครับผมมันสามารถที่จะเสียบเข้าไปในนิ้วเราแบบนี้นะฮะขอเลือกนิ้วเล็กๆก่อนละกันสมมติเสียบเข้าไปในนิ้วก้อยผมแบบนี้นะใส่ไปแบบนี้นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็ดึงฮะพอการดึงเนี่ยนะครับมันจะดึงตึงแล้วเขาจะรัดแน่นมากๆฮะอาการลักษณะเหมือนงูกัดครับผมตรงนี้ฮะมันก็เป็นการช่วยทำให้กล้ามเนื้อนิ้วของเราฮะตึงขึ้นมาเตือผ่อนคลายฮะจากที่มันงอๆอยู่นะฮะมันตึงๆดึงๆนะฮะแล้วเอาออกยังไงแล้ววะเนี่ยโอเค <laughs> ก็ออกได้ฮะโดยการหดเข้ามาแบบนี้มันก็จะขยายตัวฮะพอเราดึงครับมันก็จะหดตัวแบบนี้ทำให้เขาช่วยทำให้นิ้วของเราที่ล็อกอยู่แบบนี้ฮะสมมติล็อกแบบนี้นะฮะเราก็ช่วยกันดึงแบบนี้ฮะดึงขึ้นมาให้ตึงๆแบบนี้ฮะก็สามารถที่จะใช้งานได้ครับที่นี่เขาขายอันเท่าไหร่นะ20 บาท20 บาทนะคุณผู้ชมฮะแต่หากคุณผู้ชมไปเจอตามไนท์บาซ่าไปเจอตามตลาดก็สามารถที่จะซื้อมาใช้ได้หรือใครมีไอเดียบอกเฮ้ยเห็นเท็ดดี้ถือแบบนี้แล้วมันไม่น่าทำยากนะจะลองทำดูก็ได้ฮะแต่ถ้าเป็นผมคงจะเลือกซื้อ20 บาทก็ไม่ต้องไปเสียเวลาหาวัสดุแล้วก็มานั่งทำเองนะครับผมในส่วนใครที่อยู่แม่สายฮะอยากมาดูก็มาที่ร้านเป็นตาฮักนะฮะร้านกาแฟที่อยู่ใกล้ๆน้ำมันปั๊มน้ำมันปตทนะฮะคุณผู้ชมครับหรือหาซื้อตามออนไลน์ตามตลาดก็เห็นมีขายอยู่หลายที่อยู่เหมือนกันครับเนี่ยฮะอุปกรณ์ช่วยแก้ไขการเกิดอาการนิ้วล็อกและทำให้นิ้วของเราผ่อนคลายได้ฮะกล้ามเนื้อนิ้วของเรานะครับลักษณะรูปร่างแบบนี้ครับและสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตามเราฮะวันนี้ไม่มีเรื่องเทคโนโลยีเนาะแต่เป็นเรื่องนี้ก็ถือว่าแบ่งปันความรู้กันนะครับคุณผู้ชมฮะนานๆทีครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ